It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. I need money, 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 money. Yeah. It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life. I got dirty, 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 dirty. It's my life. I want shop, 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 shopping. It's my life. Money, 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 money. Yeah.
สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้ช่อง adiyaontour ครับเราอยู่ที่กรุงพนมเปญครับเพื่อนๆครับก็อ่าก็คงจะอ่ามาพนมเปญก็คงจะไม่พลาดอีกตรงจุดหนึ่งที่เราอยากจะอ่าไปเที่ยวครับก็วันนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ อิสรภาพครับหรือว่า Independence อ่า Monument นะของกรุงพนมเปญครับก็ มีเราตั้ง plan ว่าเราจะข้ามไปเดินฝั่งอนุสาวรีย์ด้านในไม่รู้เราจะไปได้หรือเปล่าเพราะรถราค่อนข้างหนามากเนี่ยฮะเพื่อนๆนะก็ลองลอง surf surf ดูครับเพื่อนๆครับอ่าเพื่อไปเก็บภาพเก็บบรรยากาศไปฝากเพื่อนๆนะครับ ก็เดี๋ยวตามช่องอาดีมาเลยนะฮะ ก็เนี่ยฮะรอรถรอจังหวะรออ่าจังหวะรถก่อนนะครับเพื่อนๆครับ ก็เนี่ยฮะ อ๋อ sorry <laughs> อ่าโอเค อ่าเราจะเนี่ยฮะเดินไปยังอนุสาวรีย์ ก็ รถค่อนข้างเยอะครับเพื่อนๆครับ โอเค ว้าวเราถึงแล้วครับสวบเราถึงแล้วครับ เนี่ยฮะ เรามาถึงตอนนี้ก็เวลาประมาณเกือบทุ่มหนึ่งครับเพื่อนๆครับตีซะว่าเป็นทุ่มหนึ่งพอดีเพราะว่าตอนนี้มันหกโมงห้าสิบห้าสิบเก้านาทีครับ ก็ มาเดินเล่นครับเพื่อนๆครับบรรยากาศอ่าที่บริเวณ อนุสาวรีย์ คล้ายๆว่าอนุสาวรีย์ประกาศอิสรภาพของประเทศกัมพูชาครับเนี่ยฮะ ช่วงค่ำๆแบบนี้อ่าเขาก็จะเปิดน้ำพุแบบนี้ให้ได้ชมความสวยงามด้วยนะครับเพื่อนครับเนี่ยครับ ชแวบเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ Independence ครับอยู่ที่กลางกรุงพนมเปญครับบริเวณตรงนี้ก็ สร้างเป็นเขาเรียกว่าเป็น ที่ระลึกของการประกาศอิสรภาพ จากอาณานิคมฝรั่งเศสครับเพื่อนๆครับ ก็น่าคิดว่าจะเป็นเช่นนั้น <laughs> ถ้าข้อมูลผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะฮะ ก็ มาแบบเที่ยวแบบสบายๆข้อมูลก็ ไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากมายแต่ว่าก็ เราดูจากชื่อเราก็พอจะนึกออกว่ามันเกี่ยวเกี่ยวกับอะไรครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ ก็ สถาปัตยกรรมก็น่าจะเป็นแบบเขมร ของเขมรโบราณยุคคลาสสิกครับที่เป็น ลักษณะปรางแบบนี้ก็เพื่อนๆ ก็จะ ทราบว่ามันเกี่ยวกับศิลปะของเขมรนั่นเองครับ เนี่ยฮะ ไม่รู้เราจะเข้าไปด้านในได้หรือเปล่าครับเนี่ยครับเพราะว่า <laughs> เห็นเขาปิด ไม่ให้เข้าไปหรือเปล่าประมาณนี้ เนี่ยฮะเดี๋ยวลอง ดูอีกสักพักหนึ่งไม่รู้เขาเราจะมีทางเดินเข้าไปหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วไม่มีไม่มีคนมาเดินเลยครับเพื่อนมีเรามีเราคนเดียว ไม่รู้ว่า อ่าเขาคงไม่ให้ไปหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะ แต่ช่วงเช้าเช้า สังเกตเห็นว่าจะมีคนอยู่นะครับเพื่อนๆนะที่มาเดิน ด้านในตรงเนี้ย ว้าวตรงนี้สวยครับเพื่อนๆนะเป็นน้ำพุ เนี่ยครับ ช่วงค่ำๆแบบนี้นะเจ้าหน้าที่เขาจะเปิดน้ำพุ เพื่อความสวยงามครับแล้วก็มีไฮไลท์ด้วย นะฮะสวยงามครับ อ่า ฝั่งโน้นครับน้ำพุก็ ค่อนข้างสูงเหมือนกันหรือว่าหรือว่าหรือว่าเหมือนกันก็ไม่แน่ใจ อ่า โอเคสวัสดี ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆครับเพื่อนๆครับที่เรามาเดินที่อนุสาวรีย์ อ่าประกาศอิสรภาพ หรืออนุสาวรีย์ Independence กลางกรุงพนมเปญครับวันนี้ครับเรามาวันที่หนึ่งมกราคมปีหกหกครับก็แสดงความ อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็อ่าฉลองก็ยังถือว่าฉลองปีใหม่ก็ยังไม่สายนะครับเพื่อนๆครับเรามาฉลองที่อ่ากรุงพนมเปญครับ ก็คงจะเป็นช่วงท้ายๆแล้วครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะบรรยากาศยามค่ำคืน ของกรุงพนมเปญครับ เมืองหลวงของประเทศกัมพูชา เดี๋ยวเรา เดินอีกน่าจะ ปิดคลิปเรามาปิดคลิปตรงน้ำพุ ใหญ่ตรงนี้ครับเพื่อนๆครับ เนี่ยฮะ เนี่ยฮะน้ำพุตรงนี้ฮะสวยครับ ก็ สแวบคงเป็นช่วงสุดท้ายของช่อง adiyaontour ครับเพื่อนๆครับเราอยู่ที่อนุสาวรีย์ประกาศอิสรภาพของประเทศ กัมพูชาครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมช่อง adiyaontour ครับเพื่อนๆครับ ยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ให้ช่อง adiyaontour ด้วยสำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปใหม่คราวหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนเพื่อนๆก็ลองติดตามนะครับบ๊ายบาย
It's my life. It's my life.